สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับร้านล้างแอร์รถยนต์ สามเก้าเก้า นะครับ แอร์คลีน ในปั๊มเอสโซ สาขาแพรกษานะครับ เราจะมาทำการล้างแอร์รถ Toyota Vigo Hilux นะครับ
เดี๋ยวลงเพจเลยที่ก็ติดตามเพจ
นี่พัดลมของคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างให้นะครับ นี่กรองแอร์ของคุณลูกค้านะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการล้างอยู่นะครับ เอาน้ำเข้าไปล้างในช่องแผงคอยนะครับ โดยใช้การส่องกล้องเข้าไปล้างนะครับ โดยไม่รื้อคอนโซล เราก็จะมีขั้นตอนการตรวจเช็คน้ำยาให้กับลูกค้าฟรีนะครับ แล้วเราก็จะล้างแผงคอยล์ร้อนให้กับคุณลูกค้านะครับ นี่นะครับ หลังจากเราทำความสะอาดให้กับคุณลูกค้านะครับ เห็นไหมครับว่าแตกต่างกับตอนมาใหม่คลิปเลยนะครับ ตอนแรกมาแบบดำมากเลยนะครับ เราก็ทำความสะอาดให้ใหม่คลิปเลยครับ